สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ EA Lab Free นะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับมาพบกับตัว grid เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ก็อัปเดตเวอร์ชัน grid ให้นะครับเพิ่มตัว Max Drawdown ให้นะครับ นี่นะ แล้วก็ตัวเคลียร์ตัวไม้ sell นะครับทุก 1,000 จุดแต่ว่าไม่ต้องเปิดก็ได้ปิดไว้ก็ได้แนะนำนะครับเพิ่มไว้เฉยๆนั่นแหละ แล้วก็ ปรับแต่งได้หมดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตั้งค่า preset โรงงานให้มันเหมาะสมแล้วก็ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ยังเหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็ดอดาวสามารถปรับได้การความเสี่ยงน่าจะได้ไม่ต้องมาดูพอร์ตบ่อยๆบางทีแบบว่ากลัวแบบพอร์ตแตกนู่นนี่นั่นก็ปรับได้ว่ารับความเสี่ยงได้ 30% ถ้ายอม cut ได้ 30% ยอม cut ได้ 10% 20% แต่แนะนำให้สัก 30% ขึ้นไปนะกำลังดีถ้า 20% 20% มันน้อยไปแต่ถ้าดอลลาร์ 50,000 จุดมันก็จะดอดาวประมาณ 10 10 20% นี่เอง ก็ ไม่ แนะนำประมาณนี้แนะนำค่า preset โรงงาน ก็จะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ผมก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะให้ใช้กันฟรีฟรีเหมือนเดิม ดู สบายสบาย รันเหมือนเดิมสบายสบายเอาไปใช้ได้เลยดีกว่า grid ทั่วไปแน่นอนดีกว่า grid พวกที่แบบ ไม่พูดดีกว่า นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะปรับแบบว่าให้มันปั๊ม rebate หรือว่าปั่น rebate ก็ปรับให้น้อยลง ปรับให้ ตัว เคลียร์กำไรเนี่ยสัก 0.1 หรือ 1 อย่างเงี้ย ผมปรับเป็น 1 แล้วกัน แต่ถ้าอยากทีมากๆก็ 0.1 นี่คือก็จะเคลียร์ออเดอร์ไวมากแล้วก็ คือแนวปั่นหลอดอ่ะ จะแบบจะปิดรวบทำกำไรไวมาก อันนี้ตลาดล่างเลยอันนี้วันที่ ลองดูสิลองที่ 1สิ เห็นไหม ดูการปั่นหลอดดูการปั่นดูการปิดออเดอร์ก็จะปิดออเดอร์ไวมากๆเลยนะ ฮะปรับ 0.1 ปิดออเดอร์โคตรไว ก็คือหลอดกระจายหลอดแตกอ่ะ การทำงานประมาณนี้ แต่สำหรับผมแนะนำผมว่าเอากำไรดีกว่าถ้าเราไม่ได้ปั่นหลอดอ่ะเราเอากำไรเข้าพอร์ตดีกว่าปรับ500แล้วผลลำไยมันก็น้อยนะ ผลลำไยมันก็จะน้อยหน่อยเพราะว่ามัน เก็บแล้วมันปิดรวบไว เดี๋ยวมาดูชุดนี้ ใกล้ปิดรวบแล้ว โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็เพิ่มฟังก์ชันให้2ฟังก์ชันอัปเดตมาให้ แล้วก็ตั้งค่า preset ให้มันเหมาะสมกับตลาดแล้วก็อยู่รอดและปลอดภัยให้ นะครับก็อันนี้ผมก็จะปรับเป็น 1.1 ส่วนนี้ก็จะปรับเป็น 100 นะครับ ส่วนนี้ก็จะเพิ่มมาแล้วก็เพิ่มตัว Max Drawdown ของพอร์ตมานะครับโอเคก็ ไม่ขออะไรมากครับกดไลค์กด Subscribe ช่องให้หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาแจกผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆขอบคุณมากครับ